ขอสักนิดหนึ่งคุณผู้ชม
อุ๊ย
<laughs> ช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะ ใครที่กำลังหาที่แบบไปดื่มไปดริ้งไปสังสรรค์กันดิฉันขอแนะนำงานนี้เลยนะคะ
เออ ค่ะ
เมรัยไทยแลนด์ค่ะมหกรรมสุราชุมชนและคราฟต์เบียร์ระดับประเทศจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมแบรนด์สุราชุมชนหน้าใหม่
จ้ะ ว้าว
ให้เป็นที่รู้จักยกระดับให้มันระดับโลกไปเลย
เออ
เมื่อวานนี้ค่ะวันเปิดงานวันแรกนะ คุณผู้ชมดูซะก่อน บรรยากาศเนี่ยมันคึกคักมากเลย ตั้งแต่ช่วงแบบแดดลมลมตกเลยนะ
ค่ะ อืม
พื้นที่บริเวณ M Glass แล้วก็ M Yard ชั้น G ห้างสรรพสินค้า M Sphere ค่ะ มีคนเริ่มมาจับจองพื้นที่นะ
ค่ะ
แล้วก็ลิ้มรสเครื่องดื่มในงาน แล้วก็เมนูอาหารเนี่ยนะก็คัดสรรมาเสิร์ฟหลากหลายเมนูเลย
นี่
โซนสำคัญที่ทุกคนเนี่ยที่เดินเข้ามาต้องตื่นตาตื่นใจก็คือ ร้านค้าที่คัดสรรผลิตภัณฑ์ของตัวเองมาให้ได้ลอง test ลองชิมกว่า
อา
50 ร้านค่ะ
เฮ้ย
เอาเป็นว่าแค่เดินชิมรสชาตินะ เครื่องดื่มทั้งโซนสุราชุมชน
อืม
แล้วก็โซนคราฟต์เบียร์ให้ครบทุกร้าน รับรองว่าคุณผู้ชมเอ้ย เดินมาก็ต้องมีแบบมึนๆกันบ้าง
อา
อันนี้แค่แบบได้ชิมเท่านั้นนะ เพราะว่าแต่ละร้านค่ะเขาจัดเต็มแบบว่าเต็มกราฟไม่มีแผ่วเลย อีกหนึ่งมุมไฮไลท์ของงานนี้ก็คือโซน Chef's Table แกล้มเมรัย
เออ นี่
ปรากฏการณ์จับคู่อาหารแล้วก็เครื่องดื่มคราฟต์เบียร์ไทยครั้งแรกเลยในประวัติศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
ผ่านการรังสรรค์โดยเชฟระดับแนวหน้าจาก 4 ภาคทั่วประเทศนะ
อืม
พร้อมด้วยเครื่องดื่มคราฟต์ signature จากผู้ผลิตท้องถิ่นชั้นนำของแต่ละภูมิภาค ซึ่งก็มาค่ะเลย
อืม
นี่เหล่าดาราเหล่าเซเลบเขาก็มา
มากันหมด
คนดังในวงการบันเทิงมาลองลิ้มชิมรสอาหารครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครรู้ไหมคุณคริสหอวังแบบนี้
นี่
คุณเจนสุดา คุณเป๊กเปรมนัสคุณนิวจิ๋วคุณพีคภัทรศยาคุณต๊อดสินะรวมถึงพี่ป้องณวัฒน์แล้วก็สาวใบตองรัชตะวันด้วยนะคะสองพิธีกรจากรายการเศรษฐีป้ายแดงของเราเนี่ยแหละเขามาเช็คอินงานนี้ด้วยคุณผู้ชม
โอ้โฮ ควงคู่กันมาเลย จ้ะ นี่
ซึ่งเหล่าคนบันเทิงนะก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากให้มีงานที่สนับสนุนสินค้าจากชุมชนแบบนี้อีก สินค้าจากคนไทยจะได้เป็นที่รู้จักให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
เจนว่าสนุกดีมันเป็นเหมือนบรรยากาศใหม่ๆอะไรเงี้ยที่ไม่เคยมีใครจัดมาก่อน อยากให้แบบสนับสนุน เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยผู้ประกอบการระดับที่เป็นแบบเล็กลงมาหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพราะว่าเขาทำอะไรที่มันดูน่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แปลกใหม่
เมรัยไทยแลนด์ครับสมกับชื่องานอร่อยจริง ๆ ต้องบอกว่าเครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่มที่ผมไม่เคยกินมาก่อน เป็นการเอา mix แบบที่ไม่เคยลองมาก่อน แล้ววันนี้ก็เลยประทับใจมากครับ
ส่วนตัวเมื่อกี้ได้ลองไปแบบหลายอย่างเหมือนกันหลายเมนูเหมือนกันก็รู้สึกว่าเฮ้ยหอมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินง่ายไม่ได้แบบความทรงจำของคนไทยเนาะจะแบบกินยากหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แบบเมื่อกี้ลองทานคือแบบ สบายมากคือแบบยิ่งแบบผสมกับตัวค็อกเทลอะไรเงี้ยคือแบบใช่เลย
นี่ไงรู้สึกเหมือนคำนี้เลย สังสรรค์อย่างสร้างสรรค์ เมรัยจนสักพักก็เมรัยเปล่า
<laughs> เราอะคลุกคลีมากับเกี่ยวกับข้าวกันอยู่แล้ว
มากๆ
แล้วเคยเอาจริงๆเคยคลุกคลีแบบ
คิดจะทำเลยแหละ
ทำคิดจะทำสาโทพื้นบ้าน
และ Chef's Table เราก็ทำ Chef's Table แบบ local มาแล้วที่แบรนด์ฟิลกูที่นาของเรา
ใช่ เราโอเคกับงานนี้มากแล้วยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานและส่งเสริม แล้วก็กระจายข่าวกันออกไปถึงความเป็นข้าวของไทย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารที่เป็นข้าวไทย
อืม
วันนี้เรามากับเชฟก้องนะคะ มาทานเชฟก้องโลคัสก็รู้สึกว่าเราชอบมากเป็นอาหารเหนือด้วย แต่เราขอชื่นชมนะคะว่างานนี้สามารถรวมความเป็นไทยได้หลากหลาย
ครับครับครับ
โดยเฉพาะ
มาก
เขาเรียกว่าอะไรสุราพื้นบ้านนะคะ
เออเออเออ
และรวมถึงดนตรีในงานด้วยกิจกรรมดีมากเลยค่ะ
โอ้ชอบมากชอบมากเนอะ
บอกเลยว่าใครไปงานนี้นะคะเขาเรียกว่าครบรสจริงๆเลยเนาะทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ดนตรีนะคะคุณผู้ชมเห็นคู่รักคุณเป๊กแล้วก็สาวนิวเขาแต่งหล่อแต่งสวยมาร่วมงานเมรัยไทยแลนด์แบบนี้นอกจากจะมาจอยในงานแล้วนะคะยังถือโอกาสนี้ฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับหนุ่มเป๊กด้วยอายุครบ40ยังแจ๋วจ้า
ใช่ค่ะ อืม นี่
รวบตึงไปเลยในงานเดียวซึ่งสาวนิวภรรยาเขาจัดเค้กก้อนโตมาเซอร์ไพรส์คุณสามีนะคะบอกเลยว่าถึงจะลูกหนึ่งแล้วนะคะแต่ดีกรีความหวานไม่มีแผ่วจ้าหนุ่มเป๊กเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะบอกว่าวันเกิดปีนี้มีความสุขมากเป็นพิเศษเลยเพราะว่าเป็นปีที่มีของขวัญที่พิเศษที่สุดนะคะนี่คืออะไรน้องสเปซลูกชายไง
ค่ะ เหรอ อืม ใช่น่ารักด้วยนะ
นะคะ ปีนี้น้องสเปซก็มาเป็นของขวัญให้นะคะคุณพ่อ happy สุดๆเลยจ้า
Day to you ก็เลยมาฉลองที่นี่เลย
ขอบคุณที่ เชิญมาทาน Chef's Table นี่แล้วเราก็จะได้ต่อในเมืองไปเลยแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอมา Chef's Table แล้วเธอต้องแต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอาให้เกียรติกับไทยรัฐ
ผม ขอบคุณของขวัญที่ดีที่สุด ไม่ใช่เมียครับเป็นลูกครับตอนนี้ปีนี้
อะไรคะล่ะ
<laughs> ก็เมียที่ทำให้มีลูกไงเราก็ขอบคุณภรรยาด้วยแล้วก็ขอบคุณที่ปีนี้คือแบบแค่มองเห็นเขาก็มีความสุขหอมเขาก็มันหอมทุกส่วนเลยแล้วมันแบบแค่เห็นเขายิ้มเห็นเขาทำอะไรปีนี้ผมก็รู้สึกว่าเป็นปีแรกที่เป็นวันเกิดที่แบบเฮ้ยนี่ของขวัญชิ้นล้ำค่ามากๆของขวัญสำหรับคำว่าพ่อ
อ๋อ เป็นพ่อ
โอ้โห เข้าใจเลยอ่ะคุณพ่อคุณแม่มือใหม่คุณผู้ชมค่ะแล้วก็ขอบ